เหรอ คนสวยอะ อย่าเพิ่งถ่ายวิดีโอก่อน อันนี้มันคืออะไรอ่ะ
พวกแบบ เนื้อ เรียกอะไรอ่ะ
กินอะไรอ่ะ
กินเปล่าๆ
แม่ไม่รู้
เอาอันเนี้ยมันหอมก็ได้แม่ อ่ะไปเอาของตัวเองไม่ต้อง
ของพี่ก็ได้ของตัวเองเบอร์2ใช่ไหม
นี่กำลังจับของขวัญกันจ้ะพี่น้อง
ไม่ได้จับ เอาสิเต็งเต็งเต็ง
เอาอย่างนี้เมย์ก็ไม่ได้จับ
เออมันไม่ได้จับ
เดี๋ยวงั้นเดี๋ยว
เดี๋ยวแม่กัน
เป่ายิ่งฉุบ
ก็เหลือไม่ก็จับให้พี่เขาจับแล้วแม่ก็ต้องเอาอันสุดท้าย
เริ่มแกะของขวัญกันแล้วจ้า
ทำไมไม่ได้อันนั้นวะ
บัตรสะดุด
Nei, ikke nå.
พร้อมยังคะ
Nå er jeg våken igjen.
1 2 3
Jeg var jo
พี่อย่าเพิ่งเข้าเลย
Ja.
<laughs>
หนึ่ง สอง สาม
ใจเย็นพี่
อุ้ยตายละเอ้ย
เอ้ย
ว่าเก่งเว้ย
เอาวางมันกับพื้นก่อนนะมันนิ่ง
เฮ้ย
ป้ายัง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 
ใช่ไหม ติดไฟเกิน
แล้วไม่ต้องกลับไปอีกเปล่า
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
โอ้พี่ยังไม่ได้ง่ายเลย
ยายดูเอาไว้ยายเราคู่กันดูเอาไว้
เร็วเร็วเร็ว
บอกแล้วใกล้เห็นไหมจะไกลกว่านี้
ฮะ
อีกรอบไหมล่ะให้เข้ามาอีกรอบหนึ่งไหมล่ะ ให้เข้ามาอีกรอบหนึ่งไหม
แล้วล่ะสอง
โอเค
เท่าไหร่นะ55.21
โอเค
เดี๋ยวก่อนนายให้พี่คนบอก
หนึ่ง สองสาม
เฮ้ยอ่ะ
ทำบ้าน ใครมาตั้งในตรงนี้ ทำไง
เอ้ย เอ้ย โอ้ยจะหมุนจะหมุน
ผิดมาตรงไหน
จะหมุนจะหมุน อันนี้
ตายแล้ว
สอง เอ้ย
เห็นไหมเองบอกไปว่าไอ้นี่มันยาวไป
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
ไหนไหนไหน
เออ
อีกนิดเดียวยายทำไม
ดูใจเย็น ยังไงเราก็
ขามัน
พี่นุ้ยต้องเอาพี่นุ้ยต้องเอาถอยไปอุตส่าห์ให้ยอมให้เตะก็ยังอ่ะเอาขาไปถอย
ดีโซ
ไม่ได้ตั้งใจ
พี่นุ้ยที่จริงน่าจะถนัดนะ
เออ
ดูท่าดูท่า
แล้ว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 
ถนัดไม่จริงนี่ถนัดไม่จริง
จริงจริงจริง
ยังไม่ถึงพอดีเลย
เอ้ย
เอ้ย
มาไหนช่วยมาขัด
จะได้ออกกันนะลูก
เจ๊ บ้านวักเกิดเจ้าแพ้คนแถว
เอาเกี่ยวไม่ได้เกี่ยว
ชนะแล้ว
เดี๋ยว
เอานะ
เอา
เอาสิ
มาสิ
แดน
นางไม่ต้องรีบหรอกยังไงก็แพ้
ว้าว
นางเก่งนะนางเก่งนะ
เขาไม่อยากดูเว้ย
พันโดนไปหลายดอก เก่งนะ คู่นี้ได้แน่เลยนะ ตีเก่งว่ะ
เออ
เออ
ดูดูดูเมียเขาเก่งกว่าผัว
ยิปปี้
ลบ
ถามกันสักกี่ครั้ง
ลบมันออกไปเลยให้ออกจากเฟซไปเลย
บอกเธออย่างนี้
ฟ้า
ให้มันหายไปจากโทรศัพท์
วง ชอกช้ำเพราะคำคนอกสนเพราะโบ
ไปแล้วไป
เพื่อนกินหาได้แต่เพื่อนถูกใจและนางเจออย่าเกรงใจโทรให้เกลือน้ำมีดีกรีซื่อสัตย์ต่อเรา ดื่มน้ำอภันดื่มควันอภรอ้อมล้อมชมดาวเอื้อมเด็ดวางดวงรวมเรามาเล้ามาโลมสนใจทุกคืน
ชนแก้ว
อารมณ์ในรถของแอลกอฮอล์โอเลี้ยงยังเมาไม่พอแม้มรณาพอ
พี่ว่าอันนี้เพราะว่ามัน
อันนี้มันจะกระโดด แต่นี่ไม่กระโดดกระโดดในแผล
แรง เดี๋ยวมันจะดำ
เพราะว่า
ตอนที่เราไปออฟฟิศเขาไม่เห็นอันมาฟอนอะไรเรา
มันรับไม่ได้
ลองไปถามเขาดูเพราะว่ายานี้มันเป็น
หางเครื่องเราต้องทำไง
เหมือนยาม่วงบ้านเราน่ะ
เราไม่ฟังเสียงกันแล้วเพราะว่าตีสองเขาจะกลับแล้ว
สำหรับทาปากเด็กที่เป็นเขาเรียกอะไรนะ
ที่สองกลับใครใครใคร
เสียง
เป็นแผลหรือเป็นอะไรขาวๆอ่ะเออนั่นแหละอันนั้นแหละแต่อันนี้มันช่วยได้
เอาอีก เราต้องมัน
เราไม่ต้องไปฟังเสียงผู้ชาย
มันช่วยขจัดไอ้มันเขาเรียกว่าไอ้
ขอ 5 นาทีได้ไหม
ไม่ได้
สมมุติว่าเรามีแผลเนี่ย
ยาวไปยาวไป ทำให้ชีวิตใจให้มันคงไม่เคยนางคงน้ำหัวทั่วใจ ผ่านสิบคนทำความเจ็บมากมากและไม่อยากฝากพี่ฝากใคร เป็นโสดและดีสิกับใครกันนะ
พี่ยังไปไหนวะพี่ยัง
ไม่ได้
พอเป็นมือกล้องเขาเป็นมือกล้อง
พี่ยังร้องเพลงนี้เป็นเปล่าไอ้ปล่อยน้ำใส่นาน้องอ่ะ
มันก็จะอ้วนขึ้นไป
ร้องได้ไหมโอเคเดี๋ยว
ได้ได้ได้
มันก็อ้วนขึ้นไปเรื่อยๆ
ร้องกัน มากันเลย
กลัว
เดี๋ยวร้องกับหนูก็ได้พี่
โอเค
ถ้าเต้นแบบนี้นะทำไม
นะ
แฟนคนเดียวก็ตายหาเอาใหม่แต่ความสุขทางใจ คือเด็กใส่หมอ งานหลวงอยู่ใส่คอแต่ได้ยินเสียงคนที่ต้องฝากคำเรียงเปรี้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 ยงก็เคยเกลียดจากเสือแข่งสาวโสดเรียงหมอลำก็เคยเบื่อหมอลำอยู่สายคือเขาสันสาซ้ำเสือย้อนคนมาเพื่อ ย้อนที่ฝุ่นไงน้อง ไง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  อย่าหยุดอย่าหยุดตายเพื่อนมีพอบอกค่ะเพื่อนมีพอบอกค่ะ ขยับมา สิพายาวยาวไป ยาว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 ชีวิตของเราอย่าเศร้าอย่า เติมเติมเติมหมดให้มันลืมลืมคนที่ทิ้งเราไปเป็นกันไงงงบ่สนว่าก่อนผู้ใด
เฮ้อตลอด
อ้าวต้องมันไง
เฮ้อเฮ้อตลอดอ่ะเพลงไหนก็เฮ้อเฮ้อ
เออ
เธอมันคอยผลักใส่ ตัวฉันเองจะไป
แต่ที่ไหนไม่เคยไป